คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ พร้อมไปเนาะค่ะพร้อมไปต่อบ่เนาะค่ะวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกห้าเนาะค่ะพี่น้องคะ ถ้าพร้อมก็เตรียมสมุดปากกามาไว้จดกันเนาะค่ะพี่น้องคะเก็บไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ มาเริ่มต้นที่ใบแรกนี่เนาะค่ะของแนวทางของอนาวินโลเนาะค่ะนกนำโชค รัฐบาลไทย สิบหกเดือนห้าหกห้าเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเพิ่น เจาะ เข้า ศูนย์เก้าเนาะค่ะพี่น้องคะ มาเบิ่งงวดนี้ค่ะเพิ่นให้มา เจ็ดห้า แปดห้า ศูนย์ห้า เก้าห้า เก้าแปด เก้าศูนย์ห้าและเก้าแปดห้าเนาะค่ะ ใบนี้ก็เพิ่นก็ให้มาห้าศูนย์ สองศูนย์และสองห้าเด้อค่ะพี่น้องคะ แนวทางของอนาวินโลเนาะค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่น้องคะกับแนวทางของน้าอ้วนเนาะค่ะรัฐบาลไทยสิบหกเดือนห้า หกห้าเนาะค่ะชุดเจาะ สามหนึ่ง สามศูนย์ สามเก้า สามแปด สองศูนย์ สองเก้า สองแปด สองเจ็ด สามตัวเด่น เจ็ดสามศูนย์ หกสองเก้าและเจ็ดสองศูนย์เนาะค่ะ ไปต่อแนวทางของแอดสมเนาะค่ะพี่น้องคะ ศูนย์สี่เก้า สี่เก้า ศูนย์เจ็ด เก้าสองเจ็ด เจ็ดสี่เก้า หกศูนย์เจ็ด ตามตัวเดิม สามเจ็ด สามเก้า ระวัง หกและเก้าตัวเดียวกันเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะพี่น้องคะ ไปต่อที่ใบแนวทางของแอดเอื้อยหล้าเนาะค่ะ บนวิ่งที่เก้าเนาะค่ะพี่น้องคะเก้าสอง เจ็ดเก้าสอง ศูนย์เก้าสอง หกเก้าสองเนาะค่ะเด่น เด่นเก้าสองเนาะค่ะพี่น้องคะล่างวิ่งที่แปดเนาะค่ะ แปดสอง แปดห้า แปดหกเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าโตวิ่งของเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องคะ เพิ่นให้วิ่งมาที่เก้าเนาะค่ะ แต่โตเจาะบ่เข้าเด้อค่ะพี่น้องคะ ไปต่อที่ใบแนวทางของป้าม่วงเนาะค่ะ มั่นใจแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องคะ เพิ่นให้แค่สองตัวเด้อค่ะ ห้าหก เจ็ดหก ห้าเก้า และเจ็ดเก้าเนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของลูกแก้วลั้นลาเนาะค่ะพี่น้องคะ เพิ่นฟันที่หกเนาะค่ะเม็ดเดียวหกสี่เนาะค่ะพี่น้องคะ เมื่อเบิ่งชุดเจาะของเพิ่นเนาะค่ะหกสอง หกเก้า หกศูนย์ หกห้า หกสาม แปดหกสี่ หนึ่งหกสี่ เก้าหกสี่ และเก้าหกสองเด้อค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของแอดต้อยบ้านนาเนาะค่ะพี่น้องคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นเจาะเข้าศูนย์เก้าเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาที่ เด่นที่แปดและเจ็ดเนาะค่ะ ชุดเจาะสี่หก หกแปด เจ็ดเก้า เก้าสอง ศูนย์สอง หนึ่งสาม สามห้า และแปดเจ็ดเนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของควายนำโชคเนาะค่ะ บนและล่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สูตรใหม่เนาะค่ะ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง ห้าสอง หกสองเนาะค่ะ ไปต่อที่ใบแนวทางของเน้นหน่อยเนาะค่ะ ซื้อหวยยังโยมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิบหกเดือนห้าหกห้า เจ็ดหนึ่งหก หนึ่งหกสอง หนึ่งหก หกสอง และสองห้าเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นกะหลุดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ใบนี้ก็เป็นเลขเด่นของแอดคูเมืองเนาะค่ะ เก้าห้า ศูนย์ห้า สองห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใบนี้ก็สิเป็นใบแนวทางของน้องสมายเนาะค่ะ บนเนาะค่ะ หกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสาม แปดสี่ และแปดห้านะคะ แนวทางของกลุ่มหวยไทยเลยเนาะค่ะ ใบนี้ก็สิเป็นใบสูตรคำนวณล่างเนาะค่ะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง ของน้องสมัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปิดท้ายที่ใบแนวทางของอาจารย์ดุ่ยภรัญเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิบหก พฤษภาคม หกห้าเนาะค่ะ ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดสอง ห้าเก้าสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เก้าสองเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเจาะเข้าที่ ศูนย์เก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามักก็จังค่อยตามเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าตรงใจก็จังค่อยจัดเนาะค่ะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแต่เป็นข้อมูลเนาะค่ะ ขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟังเนาะค่ะ แอดก็ขอให้พี่น้องทุกๆคน จงโชคดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกห้าเนาะค่ะ โชคดีจงเป็นของทุกๆท่านเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่กับคลิปต่อไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ